สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมิถุนค่ะ เรื่องราวของงานเงินรักนะคะ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วางแผนกันค่ะ คนรักเก่า คนรักใหม่ และเรื่องราวของศีลเสมอมาเจอกันนะคะ ราศีมิถุนธาตุลมค่ะนะเรื่องราวเดือนมิเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ไปเกี่ยวข้องกับ ความรุ่งเรืองลาภผล อุปสรรคปัญหานะการแก้ไขปัญหาแก้ไขได้ ด้วยการมีหุ้นส่วนคู่ค้าสนับสนุนดูแล เอาใจใส่นะคะ การงานก็สำเร็จการงานกิจวัตรประจำวัน ปัจจุบันกรรม นะ การลงทุนนะคะ ก็ได้พบกับความสำเร็จเกิดความ อดทน อดกลั้นเสียสละ สำเร็จนะคะ การเงินก็ได้ มามาจาก คู่นะคะ คู่คนนี้นะ เป็นผู้ ให้การสนับสนุน การงานค่ะงานที่ตนเองทำนี้ก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับงานสุขภาพดีนะคะ งานนี้ทำมายาวนานแล้วนะคิดฝันลงมือทำนะมุ่งมั่นตั้งใจการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ อย่าลงเลอย่าโลเลและลังเลค่ะการตัดสินใจนี้จะมี การเงินก้อนโตมาเลยนะคะ งานที่ได้ลงทุนด้วย การทำงาน เกี่ยวข้องกับงานการบ้านการเมืองนะคะ บริหารค่ะด้วยความสุขุมความรอบคอบงานนี้ก็ได้สอบบรรจุเป็นข้าราชการงานใหญ่ใจนิ่งค่ะ เป็นคนเก่งไม่พอก็ต้องบวกเฮงนะคะงานนี้ต้อง อดทนเสียสละเพื่อความสำเร็จนะก็ได้บริหารการงาน ร่วมกันกับบริวาร นะได้ พบกับการเปิดหลักสูตรคอร์สออนไลน์สั้นๆนะคะ การลงทุนนี้ มั่นคง ประสบความสำเร็จชัยชนะที่ได้มานะคะ ก็ได้ลาภจาก ความมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยวตั้งใจค่ะ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอน นะทั้งในเรื่องของการลงทุน กับบริวาร และการ ลงมือทำนะคะ มีพบคู่ คนรักนะคะก็สนับสนุนในสิ่งที่ตนเองลงมือทำมีปัญหาอะไร ก็ ให้การสนับสนุนรายได้นะคะ นะ เป็นการแลกเปลี่ยนมานะคะไม่ได้อะไรมาฟรีๆค่ะ มีการลงทุนธุรกิจ นะห้างร้านใหญ่โตของตนเองค่ะได้บริหารร่วมกันกับบริวาร นะการตัดสินใจนะคะล้มและลุกขึ้นใหม่ นะกับ ความรักที่ผิดหวังนะคะ มุ่งไปที่ การลงทุน คิดใหม่ทำใหม่ ไม่คิดช้า ไม่คิดนานนะคะ ปล่อยวางค่ะ มุ่งมั่นบริหาร เพื่อ การเงินรายได้ค่ะ ไปดูอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เมื่อสวรรค์แยกกายเฮาสอง จากคู่ครองเป็นคนอื่นไกลไปแล้วค่ะ เหลือแต่คำสัญญาใช่ไหมที่ยังคงอยู่ วันนี้เขาก็ เป็นอังคารครูท่านทักนะ เลือดลมกล้าขยัน ทายดาวอังคารเป็นคนอีกถิ่นที่เนี่ย เป็นนักต่อสู้นะต้องสู้นะคะ จึงจะได้พบกับการตั้งหลักชีวิตได้ นะ ได้ดีนอกถิ่นเกิดนะการเดินทางด้วย รถ ราเครื่องบินนะ อุปสรรคปัญหานะ เป็นปัญหา กับชาว มิถุนนะคะ เมื่อเกิดปัญหา ก็ได้พบว่า ตัวเขาเองก็ไม่สมบูรณ์แบบแม้แต่ชาวพฤษภเองก็ไม่สมบูรณ์ถ้าเขาจะ มุ่งมั่น ดิ้นรนไขว่คว้านะคะก็ พบกับโอกาสใหม่นะอันนี้ก็ พบรักใหม่ที่ถูกใจแล้ว นะเป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะ ดุดันนะคะอารมณ์สวิงอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ก็ชีวิตก็ได้ ปรับตัวเข้าหา ก็ได้พบกับคู่แล้วค่ะ นะคู่ที่ให้กำลังใจแก่เขา นะคู่นี้ ให้ลาภผลแก่เขาค่ะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ปรับตัวปรับทัศนคติเข้าหาแตกต่างกันทางพื้นเพเชื้อชาติ การ เดินทางใหม่ใน ได้พบ รักใหม่ที่หมุนเอาความสมหวังเข้ามานะคะมีความหวังมีกำลังใจงานนี้ก็จะ กัดไม่ปล่อยนะคะงานการเดินทาง ติดต่องานเกี่ยวข้องกับเลือดลมเกี่ยวข้องฟิตเนสนะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทางติดต่อค้าขายกับคนต่างถิ่นต่างประเทศนะการเงินนี่ก็ได้ พบกับคู่ร่วมงาน ได้พบกับ สายเปย์นะคะ เขาคนนี้ก็เป็นเดอะสตาร์เป็นดาราดังโดดเด่นดังใน แวดวง สถานที่ณแห่งหนตำบลไกลของเขานะคะ รุ่งเรืองก้าวหน้าก็ได้ลาภแล้วก็ได้ พบรักแต่งงานแล้วค่ะ บ่มีอิหยัง มาพังทลายความมักเข้าสองลงได้ แม่นดินสลายยังมั่นคงคือจังตอนเริ่มฟ้าผ่าเปี้ยง นะคนรักใหม่นะคะรักสายฟ้าแลบก็ได้พบกับ การงานที่ลงตัวนะคนรักใหม่เนี่ย นะลาภผลความรุ่งเรืองอ่ะอันนี้ผ่านการแต่งงานมาแล้วค่ะอ่ะ ผิดหวังอ่ะเป็นบุคคลในตำนานนะคะ ความหวังพังทลายนะบ้านช่องห้องหอ ผิดหวังค่ะ ก็ลงตัวกับการงานมุฟออนไปข้างหน้าอ่ะรักใหม่ค่ะ รักเก่าจบไปแล้วก็มาพบรักใหม่อ่ะก็คือชาว มิถุนเองนะถูกใจค่ะ รักจริงหวังแต่งนะหมุนเอาความรัก แท้เข้ามาพบรักอีกครั้งนะคะ นะก็ห่างไกลจากคนเก่าไปแล้วใช้เวรกรรมจบไปแล้วค่ะ นะก็ได้แต่งงานอีกครั้งนะคะ ชอบและรักคนสวยคนหล่อคนงามนะคะ ก็ได้สนับสนุนธุรกิจ work from home นะสถานที่ให้กับ คนรักสวยโออาหรูหรานะคะการลงทุนของเขาก็ได้ ตั้งต้นใหม่อีกครั้งก็ได้พบกับพ่อบ้านแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะสีนี้ก็ขี้หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายแต่ก็ถูกใจเขานะคะ วันนี้อะไรนะ ได้พบแล้ว ในวันนี้เราเจอกันแล้วได้เจอกันแล้วค่ะนะ แนวโน้มให้กับเพื่อนๆชาว มิถุนนะคะกงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานนะคะ เป็นมรดกสืบทอดนะคะ กงล้อกงเกวียนยกย้ายเป็นแรงนะคะชีวิต ไม่เปลี่ยนไม่ได้อาเช่งนะคะเสาในเรือนเสา Wheel of Fortune เล็งไปที่การเงินรายได้สิ่งที่ได้มาก็ได้พบเนื้อคู่แต่งปางก่อนนะมาสนับสนุนให้มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินไม่มีอะไรมาฟรีค่ะแลกเปลี่ยนมาแล้วก็ได้มีอสังหาริมทรัพย์มีโรงเรือนโรงแรมโรงงานให้ตนเองได้หมุนเพื่อได้บริหารธุรกิจ เป็นของตนเองงานนี้ก็เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายไฮโซนะคะอยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงนะคะณอสังหาริมทรัพย์ณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะคะก็มีพลังที่จะหาการเงินรายได้ต่อไปเชื่อมั่นในตนเขาไว้ไม่ขาดศรัทธานะคะก็มีบุญบารมีเก่าด้วยการเงินก็ได้มาจากงานเกี่ยวข้องกับงานสตรีงานแพทย์หมอพยาบาลงานนี้ก็ทำมาตั้งแต่ยาวนานนานแล้วนะคะอุปสรรคก็ได้แก้ไขได้นะสิ่งที่ได้มาตนเองนะคะก็ได้ มุ่งมั่นขยันนะคะเพื่อการได้ ทำการลงทุนมีสัตว์เลี้ยงแสนรักมีบุตรหลานบริวารความมั่นคงปรากฏนะมีสิ่งแลกเปลี่ยนเพราะว่าตนเองมีบุญบารมีเก่าก็ได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้ทำการงานงานเกี่ยวข้องกับงานบุติกงานเสริมสวยงานความงามเป็นคนหวั่นไหวนะคะเหรียญก็มีสองด้านนะมีข้างขึ้นก็มีข้างแรมนะคะ สิ่งที่ได้มาก็ได้ พบกับ เนื้อคู่นะคู่บุญบารมีนะตามจิตกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ กว่าจะพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ก็ต้องพบคู่ที่แท้จริงที่ ปลูกอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะคะสิ้นสุดการรอคอยก็ได้แก้ไขปัญหาเก่าๆจบสิ้นไปนะคะ นะก็ได้ พบกับบริวารนะที่ทำงานบุญงานกุศลร่วมกันนี่ก็เป็นแพทย์หมอพยาบาล นะงานนี้ก็ได้เป็น ครูบาอาจารย์ที่ดีได้นะก็มีบุตรมาหนึ่งด้วยนะคะ แวดล้อมด้วย การลงมือทำ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอนทำความดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ สวดมนต์ถือศีลนะ ปฏิบัติธรรมยิ่งเสริมบารมีต่อยอดต่อไปกงล้อกงเกวียนเริ่มทำงานนะเล็งไปที่ลาภผลนะคู่ การกระทำนะคะกรรมะ ทำ กรรมดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ คำแนะนำค่ะ connection ติดต่อกันต่อไปค่ะไม่ต้องกลัวค่ะว่าอะไรจะอยู่ใต้น้ำ New beginning ชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอค่ะ transformation ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ change เราเปลี่ยนได้แม้เขาไม่เปลี่ยนปรับตัวเข้าหา แม้จะแตกต่างกันทางทัศนคติพื้นเพ เชื้อชาติศาสนา เราก็ปรับตัวได้เหมือนต้นอ้อริ้วล้อไปตามลมนะคะ ก็ได้พบกับ คู่นะคะ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ นำลาภผลมาให้กับการ ปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ เหมือนผีเสื้อตายแล้วฟื้น เกิดใหม่นะคะ แก้ไขปัญหาได้แล้วค่ะ ได้พบกับ คู่บุญนะคะ บารมีคู่แต่ปางก่อนนะ ผมได้คิดจัดให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเราลงมือทำค่ะ บ่มีอิหยังมาพังทลายความมักเขาสองลงได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โชคดีค่ะ